สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารีวิวรองพื้นของ Coslor นะคะ มี 3 สีด้วยกัน มีสีนูดสี Golden แล้วก็สี Cocoa ค่ะ มาลองพร้อมๆกันนะคะ จะโชว์ความปกปิดของน้องคือน้องปกปิดได้ดีมาก แถมปรับสีผิวให้สม่ำเสมออีกด้วยนะ มาลองกัน เนื้อของรองพื้นจะบางเบามากนะคะ เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย ไม่เหนียว เกลี่ยง่ายมาก ขอบอกว่ากันแดดตัวนี้เป็นทุกอย่างให้เราแล้วจริงๆ กันน้ำ กันเหงื่อ คุมมัน และมีกันแดดในตัวด้วย มาทุกคนสังเกตใต้ตาเรานะ ข้างที่เกลี่ยแล้ว แล้วข้างที่ยังไม่เกลี่ยคือต่างกันมากๆเลย เราเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างคล้ำ เพราะเป็นภูมิแพ้ชอบนอนดึก แล้วก็เบ้าตาก็ลึกด้วย คือตัวนี้เขาเอาอยู่ ก่อนที่จะมารีวิวตัวนี้คือฟี่ใช้มา 2 อาทิตย์แล้ว คือทาตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่ยันเย็น อยู่ยันดึกเลยล่ะ ไม่ต้องเติมหน้าเลย คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะคะ เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารต่างๆ นานาที่ทำให้เราแพ้ได้ค่ะ ของดีขนาดนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะ